สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุด ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง เริ่มต้นที่ข่าวแรกนะครับ เชลซี บรรลุข้อตกลงคว้าตัวดีแลนวิลเลียม จากดาร์บี้เคาน์ตี้ ร่วมทัพอย่างเป็นทางการ นับเป็นการเซ็นสัญญาแข้งรายใหม่รายแรกของสิงห์บลู ในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม มาร์กอส อลองโซ แบ็กซ้ายของเชลซี ตกเป็นเป้าหมายของแอตเลติโกมาดริดอีกครั้ง หลังก่อนหน้านี้ทัพตาหมี เคยพยายามดึงตัวมาแล้ว ซึ่งเวลานี้สัญญาของดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปี ก็เหลือแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้น จากการรายงานของมาก้า เดเล่อัลลี่ กองกลางตัวสำรองของสเปอร์ ซอแวลโดนปล่อยตัวออกจากทีมอย่างแน่นอน หลังไม่มีชื่อในเกมที่บุกไปแพ้เชลซี ศูนย์ต่อสอง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนอเข้ามา จากการรายงานของ The Atlantic การโชเมอร์กาโตรายงานว่า เอซีมิลาน บรรลุข้อตกลงขายฟองเคซีเย่ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นที่เรียบร้อย แต่ตัวเคซีเย่เลือกปฏิเสธที่จะยอมรับข้อเสนอการย้ายทีม เดียริโอสปอร์ตรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกสนใจที่จะดึงตัวเฟงกี้เดยองกองกลางของบาร์เซโลนามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ ซึ่งทางบาร์เซโลนาอาจจะยินดีขายเพื่อช่วยการเงินของทีมให้ดีขึ้น บาร์เซโลนามีแผนจะยื่นข้อเสนอแลกตัวมาร์คอังเดแทสเตเกนนายทวารชาวเยอรมันกับจีอาลุยจิ ดอนนารุมาของปารีสแซงต์แชร์แมง จากการรายงานของสปอร์ต ดีแอตแลนติกรายงานว่า เปแอสเช กำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการดึงตัวปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองมาร่วมทีม แต่ว่าติดปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยของโอบาเมยัง มีมูลค่าสูงถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกำลังจับตามองสถานการณ์ของฟาบิโอคาวันโย ปีกดาวรุ่งของฟูแล่ม และอาจดึงตัวมาร่วมทัพ หลังดาวเตะวัย สิบเก้า ปี โชว์ฟอร์มร้อนแรงในฤดูกาลนี้ จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน ฟุตบอลอินไซเดอร์ รายงานว่าสตีเวนเจอราร์ด กุนซือของแอสตันวิลล่า เตรียมแผนดึงโจโกเมส กองหลังของลิเวอร์พูล เข้ามาเสริมแกร่งให้กับทีมสิงห์ผงาด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด เดินหน้าเต็มสูบในการคว้าตัว เจสซี่ลินการ์ด กองกลางตัวสำรองของปีศาจแดงมาร่วมทีมจนจบซีซั่นนี้ จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน ฟิออเรนติน่า ยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากอาร์เซนอลในการขอซื้อตัว ดูซานวลาโฮวิช กองหน้าตัวเก่ง จากการรายงานของสกายสปอร์ต เรนาโต ซานเชส เปิดเผยอนาคตของตัวเองว่าอาจจะตัดสินใจย้ายออกจากลิว โดยมีอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในทีมที่อาจได้ตัวไปร่วมทีม จากการรายงานของ เดลี่เมล เบรนท์ฟอร์ด ประกาศยืนยันในการต่อสัญญากับโทมัสแฟรงก์ กุนซือชาวเดนมาร์ก ออกไปจนถึงปี สอง พันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ